หลังจากประสบความสำเร็จด้วยยอดขายเกือบ สาม ล้านตลับกับอัลบั้มชุดแรก สุนิตาลีติกุลได้ขอบคุณแฟนๆ ด้วยเพลงใหม่สไตล์อะคูสติก ชื่อพรุ่งนี้เธอจะยังรักฉันไหม พร้อมกับเร่งถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในเช้าวันนี้นะคะ ที่สตูดิโอไรเฟนเบิร์กค่ะ โดยจำลองบรรยากาศความสดใสในเรือนเพาะชำที่มีน้องโบนั่งอยู่ท่ามกลางความสดชื่นนะคะ แม้ตอนนี้จะโด่งดังเกินกว่าที่คิด แต่เธอบอกว่ายังเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
จากแต่ก่อนที่ไม่มีคนสนใจเดินห้างไม่มีคนมองเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็น เป้าสายตา เล็กน้อยก็ส่วนตัวโบก็ไม่อึดอัดไม่อะไรก็เหมือนเดิมปกติทุกอย่าง ก็ตั้งแต่ทำงานมาก็ยังไม่มีใครพูดว่าโบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแนวเพลงในอัลบั้มนี้ก็คงเป็นอะคูสติกร็อกเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นในส่วนของเป็น soft ซะส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเพลงช้าหมดเลยจะไม่มีเพลงเร็วในอัลบั้มนี้ค่ะ
วันที่ สิบ เดือนนี้จะเป็นวันแรกสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงพรุ่งนี้เธอจะยังรักฉันไหมออกอากาศทางรายการแบงแบงแบงช่องเก้าอสมทนะคะ และหลังจากนั้นจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของสุนิตาลีติกุลชื่อโบบิ๊กคอนเสิร์ตในวันที่ ห้า เดือนหน้าค่ะ
พรุ่งนี้ บ้านแรกในอัลบั้มพิเศษโบไลท์ของสาวแก้มป่องโบสุนิตาลีติกุล ซึ่งถ่ายทำกันไปเมื่อวานนี้ที่ไรเฟนเบิร์กสตูดิโอการถ่ายทำวันนี้สมกับคอนเซปต์อัลบั้มค่ะ คือความสบายๆ เพราะมีสาวโบมานั่งร้องเพลงแบบสบายๆ ในเรือนกระจก ท่ามกลางแมกไม้สีเขียวสบายตา อัลบั้มพิเศษนี้มีทั้งหมด สี่ เพลง เป็นเพลงใหม่หนึ่งเพลงคือ พรุ่งนี้เธอจะรักฉันไหม นอกนั้นเป็นเพลงเก่าเอามาทำใหม่ในสไตล์อะคูสติก โบบอกว่าเอาไว้ฟังสบายๆในช่วงฝนพรำ ไม่ทราบว่าอัลบั้มนี้เน้นความสบายมากไปหน่อยหรือเปล่านะคะ เลยทำให้น้องโบกินแบบสบายๆ จนหุ่นจ้ำม่ำแบบนี้ ส่วนนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่คนดนตรีร่วมกับปปส.